ผู้ใช้งานรู้หรือไม่ว่าแบตเตอรี่สามารถคายประจุไฟฟ้าด้วยตัวเองได้ เมื่อไม่มีการใช้งานของแบตเตอรี่ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่โดยทั่วไป หรือว่าแม้กระทั่งแบตเตอรี่ของโดรนการเกษตร ดังนั้นก่อนหรือหลังการใช้งานเราควรตรวจเช็คแบตเตอรี่ทุกครั้งก่อนเสมอนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการดูแลรักษาแบตเตอรี่โดรนการเกษตร เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่โดรนให้ยาวนานมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีเทคนิคอะไรกันบ้าง ก่อนการขึ้นบินในแต่ละครั้งนะครับ เราควรตรวจเช็คแบตเตอรี่ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เสมอ โดยเราจะตรวจเช็คที่ไฟ แอล อี ดี นะครับที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ เราก็กด ตรวจเช็ค ไฟ แอล อี ดี ติดครบทั้งหมด สี่ ดวงนะครับ นี่คือลักษณะของแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองนะครับ เมื่อการใช้งานแบตเตอรี่ในการบินอยู่นะครับ เมื่อการแจ้งเตือนแบตเตอรี่ครบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีการแจ้งเตือนแบตเตอรี่มาถึงตัวรีโมทนะครับ ให้นำแบตเตอรี่ลงมาชาร์จทันทีนะครับ ข้อที่สาม ก่อนนำแบตเตอรี่ไปชาร์จนะครับ ให้ทิ้งระยะ แบตเตอรี่ไว้ที่ สิบ นาที เพื่อให้คลายประจุความร้อนก่อนนะครับ ก่อนที่นำไปชาร์จ ข้อที่สี่นะครับ หากไม่มีการใช้งานแบตเตอรี่เกิน เจ็ด วัน ควรชาร์จแบตเตอรี่ ไว้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และไม่ควรชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเพื่อกันแบตเตอรี่บวมนั่นเองนะครับ และนี่คือเทคนิคดีๆที่ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่โดรนได้ยาวนานมากขึ้นครับ สำหรับคลิปหน้าจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมได้เลยนะครับ สำหรับใครมีคำถามหรือว่าคอมเมนต์อะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสยามคูโบต้ากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ